ไปกันสองคนวันนี้ เราไปเที่ยวกาญจนบุรีกันค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปกันสองคนนะคะ เราไปกับพี่ๆเพื่อนๆด้วยค่ะ เราเดินทางจากโคราช ใช้เวลาถึงกาญจนบุรีประมาณห้าชั่วโมง เดินทางออกจากโคราชประมาณตีหนึ่ง แวะเข้าห้องน้ำแวะปั๊ม ถึงกาญจนบุรีก็ประมาณหกโมงเช้า แต่ร้านอาหารที่เราจะต้องการแวะในช่วงเช้านี้นะคะ เปิดเจ็ดโมง เราจึงมาสถานที่นี้ก่อน เพื่อรอเวลาค่ะ และแล้วก็ถึงเวลาที่ร้านอาหารเปิดนะคะ เราได้แวะร้านอาหารที่ชื่อว่า ปากหม้อปูฟูนะคะ อาหารเขาก็อร่อยนะคะ เพราะว่าเราหิวด้วย หลังจากที่เรากินอาหารกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็มากันที่ถ้ำกระแสหรือทางรถไฟมรณะนะคะ ความสูงนี่คือสูงมากทุกคน มองไปข้างล่างนะคะ ก็คือขาสั่นไปเลยอะ แต่เพื่อภาพสวยๆนะคะ เราต้องเดินไปต่อค่ะ ขอกรุ๊ปช็อตสักหนึ่งรูปค่ะ นี่ก็เป็นทางเข้านะคะของถ้ำกระแสนะคะ ซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นถ้ำที่มีพระนะคะ ให้เราเข้าไปกราบไหว้นะคะทุกคน บรรยากาศดีไม่ร้อนค่ะวันที่ไป เพราะว่าพายุเข้าค่ะทุกคน พูดยังไม่ทันขาดคำค่ะ เส้นทางที่เราจะไปอีตองปิกล็อกค่ะ ฝนตกไปเลย แต่ว่าเมื่อเราไปถึงนะคะ ทุกคนบรรยากาศมันดีมาก เวลาบ่ายสองเราสามารถเห็นหมอกหนาๆได้แล้วนะคะ ในพื้นที่นี้ แล้วเราก็เดินชมหมู่บ้านกันเลยค่ะ ในหมู่บ้านก็จะมีของขายอาหารมากมายให้เราเลือกค่ะ แล้วนี่ก็คือหมอกในเวลาบ่ายสอง เราไม่ต้องตื่นเช้าเลยค่ะ เราสามารถเห็นหมอกได้ในเวลาบ่ายสอง
อ๋อมันมีทางไปได้เหรอ
แล้วนี่ก็เป็นบริเวณเหมืองเก่านะคะ ของ
ไหน
หมู่บ้านอีตองนะคะ ก็คือเหมืองปิกล็อกนั่นเอง เดี๋ยวเราจะเดินนะคะเข้าไปชม
นี่นิวซีแลนด์เลยอ่ะเคยไปเหรอ
ตามที่ป้ายเขาแจ้งก็จะมีบังเกอร์ลูกออสยักษ์ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ยักษ์
เดี๋ยวขอปรึกษากันก่อนนะคะว่าไปทางไหนดี
เธอเหมือนหนูน้อยหมวกแดงเลยอะ
อากาศคือดีมากค่ะ แต่ว่าด้วยหมอกแล้วก็ฝนตกเล็กน้อยนะคะ
เธอก็ถ่ายรูปอะไรบ้าง
ก็ต้องใส่เสื้อที่มีฮู้ดด้วยเนาะ เพื่อป้องกันการป่วยของเรา บ่อปลาคาร์ฟที่เราเห็นแค่เขารีวิวนะคะ พอมาเจอสถานที่จริงนะทุกคนมันสวย สวย สวยมากๆ สวยเหมือนกับว่าเราอยู่ต่างประเทศเลยทุกคน นี่ประเทศไทยก็มีสวยๆแบบนี้นะ แล้วเราก็เลยลองเดินขึ้นมาอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ มาดูว่าข้างบนเขามีอะไร แล้วก็ไม่รู้อะค่ะ เดินขึ้นมามีทาง เราก็เลยลองสำรวจเส้นทางดู แต่ความเสียใจของเราก็คือเมื่อฝนตกหมอกเยอะ เราเลยไม่ได้ขึ้นไปที่เนินช้างศึก แล้วก็น้ำตกจอกกระดิ้นนะคะ รู้สึกเสียใจมาก แต่เพื่อความปลอดภัยเนาะ ก็ไม่ไปจะดีกว่า เราก็เลยเดินเที่ยวในหมู่บ้านกันค่ะ บริเวณแถวๆนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานที่ที่เก็บรถเก่าที่จะเคยใช้ในเหมืองนะ คิดว่าค่ะ แต่ก่อนเหมืองเนี้ยเป็นเหมืองที่เจริญรุ่งเรืองมากเลยนะคะ มีการค้าขายภายในเหมืองเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างที่จะร่ำรวยเลยก็ว่าได้นะคะ เราขึ้นมาถึงปิกล็อกน่าจะประมาณบ่ายสองนะคะ เพราะระหว่างทางเราก็แวะกินข้าว แล้วก็ร้านกาแฟ ทำให้ขึ้นมาเช็คอินได้ทันเวลาค่ะ และนี่ก็คือบังเกอร์นะคะ เป็นบริเวณที่เอาไว้หลบภัยเวลาที่พม่ากับกะเหรี่ยงรบกันนะคะ ฟังตามที่เขาเล่ามาเนาะ
แล้วตรงนี้คืออะไรรูๆเนี่ย
ก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะ พอมืดแล้วนะคะ เราก็มาเดินเล่นรอบหมู่บ้าน มาถ่ายรูปบริเวณสะพานนะคะ ที่เขาเขียนบนไม้บอกรักกันแนวนี้นะทุกคน จุดตะเกียงอะไรแบบนี้นะคะ ตอนคืนท่ามกลางแสงไฟก็จะได้ภาพที่สวยมากนะทุกคน แล้วก็จบไปด้วยดีนะคะ ในทริปวันแรกของเราคือหมู่บ้านปิกล็อก กับทางขึ้น สามร้อยเก้าสิบเก้า โค้ง และทางลงอีก สามร้อยเก้าสิบเก้า โค้ง เรายังอยู่ดีค่ะ แล้วก็ต่อกันด้วยวันที่สองนะคะ เรากำลังจะเดินทางไปนอนบนแพทางจากอีตองไปที่แพนะคะ ก็ประมาณ สาม ชั่วโมง พอถึงแล้ว บรรยากาศรอบแพล้อมรอบไปด้วยภูเขา แล้วก็แม่น้ำ มันสบายตาอีกเช่นเคยค่ะแค่ลองฟังเสียงธรรมชาติแค่นี้ เราก็สบายใจขึ้นเยอะแล้วค่ะ แล้วแพที่เรานอนนะคะ ก็มีกิจกรรมต่างๆให้เราได้เล่นเลย ไม่ว่าจะเป็นการพายเรือ สไลเดอร์ความยาวสักน่าจะ ห้าถึงหก เมตร เรือปั่นนะคะ เราก็ทำกิจกรรมฆ่าเวลา สนุกสนุกกันเลย เรามาชมความสนุกกันค่ะ นี่คือสไลเดอร์ ความสูง ห้าถึงหก เมตร ปล่อยตัวลงมาแล้วค่ะทุกคน เข้าที่ ระวังแล้วไป ความรุนแรงขึ้นกับน้ำหนักตัวค่ะ แล้วเราก็ได้มาเที่ยวร้านกาแฟที่ชื่อว่าชาน มันเขียวตาสบายใจจริงๆเลยทุกคน วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่เราต้องเดินทางกลับแล้วค่ะ บ๊ายบาย กาญจนบุรี แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนร่วมทางทุกคนที่ทำให้มีสีสันในการเที่ยวในครั้งนี้ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามเพจเราไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ